สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับการทดสอบนะครับผมสเปคห้องนอนนะครับ วันนี้มากับ AMD Ryzen 9 5900X ครับ 12 Core 24 thread เดิมๆนะครับ เมนบอร์ดครับ ASRock B450M Steel Legend RAM DDR4 32 GB Aorus RGB นะครับผม การ์ดจอพระเอกของเราในการทดสอบครับ 2080 Super นะครับ ไม่เก่ามากเท่าไหร่นักนะครับ กับการ์ดตัวไฟสวยทรงเท่ที่สุดเท่าที่ผม เคยเห็นก็คือตัวนี้นะครับผม ไฟสวยไฟเท่อยู่ตรงข้างจอเลยนะตรงนี้นะ จะเป็นอย่างไรกับ Avatar Frontiers of Pandora เกมใหม่ๆ แบบนี้ครับผมพร้อมแล้วเชิญนะครับอ่ะเข้า option ครับปรับอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่ ทดสอบแบบจัดเต็มเลยละกัน จอคือจอ 24 นิ้ว Acer 165 Hz นะครับ ตาม resolution ของจอแล้ว full screen นะครับผม การ์ดจอ NVIDIA ครับ NVIDIA Deep Learning นะครับผม Super นะครับ Scale Ultra Quality สูงสุดครับ นี่ครับ VSync ปิดครับ ทุกอย่างสุดหมดแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะ แล้วส่วนกราฟิกครับ Custom เปิดครับ เปิดนู่นนี่นั่น ตรงนี้ไม่ยุ่งนะครับ Motion Blur เอาแบบเปิดนะครับ นี่แสงเสริงเอาหมดนะครับ ทางขวาสุดหมดแล้วครับ เปิดหมดแล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ อ่ะ VRAM การ์ดจอตัวนี้มี8 กิกนะครับ เด้งเด้งกินอยู่7กิก 6.9 ตีสัก7มันก็เด้ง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 อยู่ ยังมีแรมพอเหลือเล็กๆนะครับ จะเป็นอย่างไรปรับสุด Full HD Avatar Frontiers of Pandora เป็นเกมที่ภาพสวยที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ frame rate ครับ ระหว่างการเล่นเป็นไง จะขี่นกนะ
I'm too far.
จุกูจุกูนกไปไหนวะ อ้าวน้องนกผมลงไหนเนี่ย โอ้อยู่ เดี๋ยวก่อน มองสายยุนข้างนอก <laughs> มองไม่เห็นนกตัวเอง frame rate 35-45 เฟรม ถือว่าเล่นได้อยู่นะ ถ้าจอขนาด 24 นิ้วแบบนี้อย่างที่ผมใช้งานตอนนี้คือ 24 นิ้วนะครับ เหมาะเหม็งตากวาดตาได้รอบทิศทาง ภาพถือว่าสวยในระดับ Full HD นะครับ โอ้ยเวลากระโดดขึ้น detail เยอะๆนี่ก็ลงไป 20 กว่าแล้วเนี่ย แต่โดยรวมแล้วยังเล่นได้อยู่นะเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าจอมันไม่ได้ใหญ่นะครับ ความรู้สึกมันไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดอะไรมากมายนักนะครับผม
Too far from here.
เรียกไม่ได้นั่นเองอยู่ในเขตนอก เฮ้ยมีน้องม้าด้วยว่ะ หยุดก่อน
Don't worry.
เอ้า
Wait, I didn't mean. No, don't go. It's okay. I won't hurt you.
จับม้าโชว์ก่อน
Whoa, easy there.
รอก่อนแม่สาวน้อย
Hey there. No, don't go. Hey, you're going to be okay.
Frame rate ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ 35 ถึง 45 เฟรม ถ้าวิ่งเฉลี่ยนะ มันจะมีเด้งๆไปบ้างนิดหน่อย สูงๆขึ้นมานิดๆประมาณจังหวะนะครับ
You're okay, aren't you?
ผมจะจับไปให้ได้แล้วรอบนี้ปึ๊บ เสร็จผมละ เจ้าหมาหน้ายาวนะครับ <laughs> ขี่เลย
Whoa! Easy there. Wait, I didn't mean to scare you.
แล้วจับ ตัวนี้แล้วมัน เรียกอะไรตัวนู้น <laughs> นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ สับข้างก่อนเลยว่าลืมแล้วโอเค นี่นะครับขณะ ขี่ม้าควบยี่ห้อนะครับผม frame rate เฉลี่ยแล้วตามนั้น 35-40 ต้นๆนะครับ Frontier of Pandora สำหรับอวตารนะครับผมภาพสวยมาก ใครยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นกันนะ ผมบอกเลยว่าสวยงาม จับตานะครับ สวยเลย สวยสุด นะครับในบรรดาเกมแบบ natural ธรรมชาติเนี่ย อวตารสวยสุดแล้ว มีฝนมีลมมีพายุมีอะไรต่างๆนะครับ ตามสภาพแวดล้อมต้นไม้หลากหลาย สายพันธุ์นู่นนี่นั่น อย่างนี้ครับ 2080 Super ปรับสุดทุกอย่าง Full HD ได้เฟรมที่เล่นได้อยู่ ถ้าจอไม่ใหญ่มากก็รู้สึก ไม่ค่อยรู้สึกว่าขัดหูขัดตาเท่าไหร่ ถือว่าเล่นได้ครับ 40 กว่าๆนะครับผม